สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับผมเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องครับผมนะครับมาเปิดราคาควายนะครับอยู่หน้าคอกนารักนะครับกับคอกควายน้องบีมคือเก่าเช่นเคย
จ้า จ้า
นะครับผมน้องบีมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้มีจักโตครับมาแบ่งปันพี่น้องเขาครับ
มื้อนี้มีสองตัวแล้วจ้ะ
มีอยู่สองโตนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับมีอยู่สองโตครับแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆ
จ้ะ
สิ่งสำคัญคือมื้อนี้ครับผมราคาถูก
แม่นจ้ะ ราคาถือเกษตรกรเด้อพี่น้อง
ราคา ถือว่าราคาเกษตรกรครับราคาพี่ราคาน้องนะครับมื้อนี้ครับผม
จ้า
นะครับแบ่งปันพี่น้องเข้าไปเลี้ยงไปพัฒนาสายพันธุ์กันต่อนะครับผม
จ้า
นะครับมาสอบถามนะครับรายละเอียดกันกับตัวแรกนะครับผมตัวนี้เป็นสูงไรเป็นไงครับ
ตัวนี้เพิ่นสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบบวกลบเด้อจ้ะ
ร้อยสี่สิบบวกลบไว้เนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับผมง่ายๆสี่เปิดราคาหลายเป็นไงครับนี่ครับ
เปิดไว้หกหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
หกหมื่นห้าพันบาทด้วยครับพี่น้องครับผม
แม่นจ้ะ
ราคาแค่หกหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับผมนะครับฟังบ่ผิดนะครับราคานี้ต่อรองกันได้คือเก่า
จ้ะ ราคานี่ก็ต่อรองกันได้คือเก่าจ้ะ
นะครับผม นะครับผมสถานะมันเปลี่ยนไงครับแม่นี่
สถานะตอนนี้คือผสมกับเจ้าพายุได้ยี่สิบเอ็ดมื้อจ้ะ
ผสมกับเจ้าพายุนะครับผมได้ยี่สิบเอ็ดมื้อนี้
แม่นจ้ะ เอกสารครบจ้ะ
ก็คือรอบหนึ่งมื้อนี้นะครับผม
รอบหนึ่งมื้อนี้จ้ะ ครบรอบหนึ่ง
เพิ่นก็ยังเงียบๆอยู่นะครับมื้อนี้ครับผม
แม่นจ้ะยังบ่มีอาการหยัง
นะครับพี่น้อง ครับผมนะครับยังเงียบๆอยู่นะครับพี่น้องเพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวครับ
ได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่งจ้ะ
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับผมนะครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับแม่บอกแม่พันธุ์นี่ยังสิครับพี่น้องครับผมหรือว่าควายยังสดอยู่นะครับเดี๋ยวเลี้ยงครับพี่น้องตัวนี้นะครับเบื้องหน้าตาหน้าเขาเพิ่นครับผมตาแต้มแก้มจ้ำนะครับหน้าทางดังคมก็ว่าได้แม่นี่
จ้ะ จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับวงเขาสวยนะครับวงเขาอุ้มบาทนะครับพี่น้องครับผมอ่องคอชัดเจนนะครับเออบักเผาครับทุ่งทอกทุ่งเท่าชัดเจนครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมกำไรคาดหลังนี้ครับพี่น้องนะครับลำตัวลำคิงถือว่าโค้งสร้างมาดีครับแม่นี่
แม่นจ้ะ
นะครับผมบั้นท้ายบั้นหางครับพี่น้องครับผมนะครับบั้นท้ายดีหางสวยนะครับถ้าเพิ่นติดทองมาดีเพิ่นก็สีอ้วนเป็นตัวใหญ่กว่านี้นะครับผม
แม่นจ้ะ เป็นตัวคนละตัวเลย
ครับพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าเปิดราคาซ้ำซ้ำๆทองว่างนะครับผม
แม่นจ้ะ แต่ว่า
ครับ ครับพี่น้องก็เอาไปรุ่นต่อนะครับถือว่าราคานี่ซื้อหนึ่งเอาไปรุ่นสองนะครับขั้นติดทองมาพี่น้องก็ถือว่าเป็นกำไรครับพี่น้องครับผม
<laughs> จ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะ
ถ้าติดทองมานี่ควายตัวนี้ก็บ่หลุดหลักแสนนะครับเพราะว่าความสูงความใหญ่เพิ่นนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
แต่มื้อนี้เปิดราคาพี่น้องเข้าไปเลี้ยงต่อมีกำไรครับจูงให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับหูหลายครับพี่น้องเบิ่งครับทายืน <laughs> ครับพี่น้องเบิ่งครับผมนะครับ
ซื้อจากคอกน้องบีมนี่มีแต่กำไรไปหน้าเด้อจ้ะ <laughs>
ครับ บ่มีตำหนิเนาะครับรับประกันตำหนิให้
แม่นจ้ะ รับประกันตำหนิจ้ะ
สำหรับแม่นี่นะครับ
จ้ะ
จะเป็นแม่ผสมมาให้แล้วนะครับกับเจ้าพายุได้รอบหนึ่งครับมื้อนี้นะครับผมสูงร้อยสี่สิบบวกลบได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
แม่นจ้ะ จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับเปิดราคาแบ่งปันพี่น้องเข้าไปหกหมื่นห้าพันบาทเนาะครับผม
จ้ะ
นะครับผู้ใดสนใจจังใดยังโทรมาสอบถามนะครับแอดไลน์กับเบอร์โทรตามนี้เนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องครับผมนะครับนะครับเบิ้งเอานะครับบ่ว่างามแล้วครับพี่น้องกับเบิ้งเอานะครับเขาพยายามถ่ายแบบชัดเจนนะครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับผมงามเพิ่นงามตัวแล้วครับพี่น้องครับผมนะครับพี่น้องกับเบิ้งเอาโดยรวมว่าคือบ่มีตำหนิเนาะครับผม
บ่มีตำหนิจ้ะ
รับประกันตำหนิให้นะครับแต่ว่าพี่น้องก็เอาไปรุ่นต่อเนาะครับราคานี่ถือว่า
แม่นจ้ะ
เปิดราคา ถือครับพี่น้องวันนี้ครับผมนะครับ
ราคาถูกราคาเกษตรกร
ครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งกับตัวต่อไปครับตัวที่สองครับ
จ้า
มาเบิ้งกันครับนะครับตัวที่สองตัวนี้ครับพี่น้องครับผม
จ้า
นะครับตัวที่สองตัวนี้นะครับผม เพิ่นเป็นแม่ยังไงครับตัวนี้
เพิ่นเป็นแม่แยกลูกจ้ะแม่แยกลูกพ่อผสม
แม่แยกลูกพร้อมผสม
แม่นจ้ะ
นะครับผมเพิ่นสูงไรปานใดครับ
เพิ่นสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบจ้ะ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบนะครับผมถือว่าโครงสร้างมาดีครับพี่น้องตัวนี้
แม่นจ้ะ จ้า
นะครับผมนะครับเปิดราคาไปหลายปานใดครับตัวนี้ครับ
เปิดไว้บ่หลายจ้ะเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเด้อพี่น้อง
สามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผมนะครับกับควายแยกลูกนะครับโครงสร้าง
จ้า
ถือว่าความสูง
โครงสร้างมาดี
มาดีครับพี่น้องแม่นี่นะครับโครงสร้างยาวความสูงดีนะครับผมวันนี้พี่น้องมักพอได้ก็เอาไปผสมเอานะครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะ
ข้อดีของการซื้อแม่แยกลูกก็คือเอาไปนี่พี่น้องรอจับสัตว์เพิ่นก็คือเอาไปผสมได้เลยนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับถือว่าราคาเกษตรกรครับพี่น้องราคานี่แค่สามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผมกับแม่บอกแม่พันธุ์สูงร้อยสามสิบเจ็ดจังซี่ครับพี่น้องครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งรายละเอียดแบบชัดเจนของเพิ่นนะครับเบิ่งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นครับพี่น้องนะครับตาแต้มชัดเจนนะครับแม่นี่ครับผมนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับวงเขาสวยก็ถือว่ายังสดๆอยู่นะครับควาย
จ้ะ จ้ะ
นะครับเพิ่นอาจสิขาดน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อยครับพี่น้องเอาไปบำรุงเอาครับบัดนี้นะครับเอาไปบำรุงเอาไปเซิงเอานะครับถ้าติดท้องมามันก็สิเป็นราคามาอยู่ครับพี่น้องควายตัวนี้นะครับผมนะครับเบิ้งอ่องคอเอิงอ่องเผาครับคอแข้งคอขาดีนะครับกีบเล็บกีบเท้าพี่น้องก็เบิ้งเอานะครับโดยรวมเราเขาก็รับประกันตำนี้ให้
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะบ่มีตำหนิจ้ะ
นะครับ บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับผมนะครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางเพิ่นนะครับ จูงย่างกับพี่น้องเขาเบิ้งนะครับผมนะครับพี่น้องก็เบิ้งเอานะครับผมนะครับควาย
ไป
แม่แยกลูกนะครับตัวนี้นะครับแม่แยกลูกนะครับมีลูกมาแล้ว
มีลูกมาแล้วสองตัวจ้ะ
สองตัวนะครับตอนนี้ส้นสูงอยู่ร้อยสาม
สามสิบเจ็ดบวกลบจ้ะ
สามสิบเจ็ดบวกลบครับพี่น้องนะครับผมกับราคาถือว่าแบ่งปันพี่แบ่งปันน้องเข้าไปเลี้ยง
แม่นจ้ะมีแต่กำไรไปหนาเด้อพี่น้อง
นะครับ เปิดไว้จักบาทนะครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
สามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับผมนะครับสามหมื่นเก้าพันบาทราคานี้รวมส่งนะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับก็ต่อรองกันได้นิดหน่อย
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องครับผมนะครับวันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้สักนิดครับผมมักตัวใดสนใจตัวใดนะครับตัวที่หนึ่ง
<laughs> จ้ะ
นะครับหรือว่าตัวที่สองตัวนี้โทรมาต่อรองสอบถามกันได้นะครับน้องบีมก็ฝากพี่น้องเขาไว้นะครับวันนี้ครับผม
จ้ะ จ้ะมื้อนี้ก็ฝากติดตามคอกน้องบีมด้วยเด้อจ้ะ
ครับ ครับผมนะครับบ่ว่าสิเป็นทางเพจแล้วก็ทาง YouTube เนาะครับผม
แม่นจ้ะก็คือคอกน้องบีมคือกันจ้ะ
ครับผมที่ตั้งเฮานี่ก็อยู่ไสครับ
ที่ตั้งเฮาอยู่ที่บ้านกระนวนจ้ะอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ครับก็ถือว่าอยู่ใน
อยู่ในตัวอำเภอซำสูงเลยจ้ะ
อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับบ่ไกลครับพี่น้องห่างจากตัวขอนแก่นประมาณสามสิบโลนะครับผม
จ้ะ
นะครับผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบื้องหน้าคอกก็ได้นะครับผมแต่ว่ารบกวนโทรเข้ามาก่อนนะครับผม
แม่นจ้ะ จ้ะ
นะครับหรือผู้บ่สะดวกนะครับโทรมาต่อรองสอบถามกันก่อนนะครับพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลเขาก็มีรถส่งให้เนาะครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับอื่นก็จัดส่งไปทางพะเยานะครับ
จ้ะ
ขึ้นเหนือขึ้นใต้ไปไว้เลยครับพี่น้องนะครับผู้เพิ่นอยากไปเลี้ยงนะครับแบ่งปันกันไปนะครับก็ถือว่าเปิดราคารวมส่งนะครับพี่น้องครับผมนะครับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับผมเขาก็มีเสียแถมให้คือเก่านะครับผม
<laughs> แม่นจ้ะ จ้ะ แม่นจ้ะเสียแถมคือเก่าจ้ะ
ครับผมนะครับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม
จ้ะ
นะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า